ABEC 7 ABEC 9 และ ABEC 11 3 ตัวเนี่ยทุกคนครับ มันจะมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะแกะให้ทุกคนดูเลย แล้วก็ทดลองให้ทุกคนดูว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างกัน ก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง Jiranon ด้วยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ทุกคนครับเราจะมาทดลองดูกันว่า ABEC หรือลูกปืนของสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะทุกคน ผมเนี่ยมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันก็คือ 7 แล้วก็ 9 แล้วก็ 11 นี่เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือ 7 นะทุกคน อันนี้คือตัวเก่าๆเลยจะเป็นตัวที่เป็นเหล็กธรรมดานี่ 7 ธรรมดา ลูก 9 นี่จะเป็นสีดำนี่ทุกคนครับเป็นสีดำให้ทุกคนดูความแตกต่างกันก่อนนะ สีดำและอันนี้ก็คือ 11 จะเป็นสีแดงนะทุกคนครับซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันเรื่องของความเร็วของลูกปืนการหมุนนี้ให้ดูความเร็วลูกปืนการหมุนเนี้ยอย่างเงี้ยลูกปืนการหมุนเนี้ย นั่นแหละเนี่ยให้ดูอันนี้ของ 9 นะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือของ 7 นะทุกคนครับ 7 จะเก่าๆหน่อยเพราะว่าผมเคยเอาไปใช้มาแล้วไงนี่ให้ดูทุกคนเลยให้ดูข้างในเลยทุกคนครับผมจะเรียงเลยก็คือ 7 9 11 นี่ข้างในมันก็จะมีเขียนบอกด้วยนะทุกคนนี่ก็คือเลข 7 อย่างเงี้ยนี่สมมุติเป็นเลข 7 อย่างเงี้ย เนี่ยเขาจะบอกเป็นเลข 7 ถ้าเป็นเลข 9 เนี่ยทุกคนให้ดูเลข 9 ถ้าเป็นเลข 9 ก็จะเป็นเลข 9 ขึ้นมาตรงนี้นี่ 11 ก็จะเป็น 11 อย่างเงี้ย นี่ ความแตกต่างของมันทุกคนครับความแตกต่างของมันเลยระหว่าง 3 ตัวเนี่ยมันคือเรื่องของความกว้างของข้างในลูกปืน ซึ่งตัวลูกปืน 7 เนี่ยจะมีความกว้างที่เยอะกว่าตัว 9 แล้วก็ 11 ก็จะไล่ขึ้นไป มันจะมีตั้งแต่ 5 ถึง 11 อย่างเงี้ยถ้า 5 เนี่ยก็คือจะใหญ่ใหญ่กว่าสุดเลย ความกว้างของลูกปืนก็จะใหญ่สุด 7 ก็คือจะเล็กลงมาอีก 11 ก็คือเล็กติดเดียว ข้อดีข้อเสียก็เดี๋ยวผมจะบอกให้สุดท้ายนะทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยเราผมขอลองแกะข้างในดูก่อนแล้วกันนี่ข้างในนี้อันนี้ผมขอไม่แกะนะเพราะแกะไปแล้วมันใส่ไม่ได้มันเป็นเหล็ก อันนี้มันจะแตกต่างกันก็คือมันจะเป็นรูปแบบของยางไงมันสามารถแกะแล้วก็เก็บเอาไปได้ไงมันจะมีอะไรที่พิเศษหรือเปล่าอาจจะมีระเบิดอยู่ข้างในก็ได้นะทุกคน พูดไปเรื่อยอะแกะไม่ออกนะแกะไม่ออกเดี๋ยวให้ดูข้างในนะข้างในนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นี่ก็จะเป็นแผงยางอันเล็กๆธรรมดานี่ทุกคนครับแผงยางเล็กๆเลยเฮ้ยมันก็เป็นเหล็กเหมือนกันนี่นานี่ก็เป็นเหล็กหุ้มกับยางนะทุกคนยางก็นิดเดียวเลยแล้วก็เป็นเหล็กหุ้ม ข้างในก็จะมีนี่ให้ดูดูครับทุกคนนี่เขาจะเป็นลูกปืนครับนี่พอเวลามันหมุนเนี่ยมันจะหมุนอย่างเงี้ยลูกปืนก็จะวิ่ง นะให้ดูดิทุกคนดูนะเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะนี่ลูกปืนก็จะวิ่งเนี่ยอันนี้ก็คือลูกของ ABEC 9 นะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะแกะ 11 ให้ดูว้าวเอ้า ทำไมอ่ะผิดด้าน <laughs> ผิดด้าน นี่ ABEC 11 นะทุกคนครับมันก็ไม่ต่างกันมากนะเห็นไหมทุกคนจริงๆมันก็ ถามว่ามันต่างกันระดับแค่แบบมิลลิหรือสักอย่างนั่นแหละถ้าให้เทียบกันอะดูดิอันเนี้ยมันจะเล็กกว่าของตัวนี้นะไอ้ลูกกลมๆตัวเนี้ยมันจะเล็กกว่าแล้วก็ช่องที่มันแคบๆอะไอ้ตัวเนี้ยมันจะแคบกว่าเพราะมันเป็น11ไงลูกปืนก็เท่ากันนะ1 2 3 4 5 6 7อันนี้มี7ตัวนี่ผมนิ้วชี้อยู่นี่นะ1 2 3 4 5 6 7ก็7ตัวเท่ากันเห็นไหมพอเวลามันวิ่งมันจะวิ่งต่างกันผมให้ดูข้างในนะข้างในเนี่ยมันจะมีความกว้างที่ต่างกันจะกว้างกว่าอันนี้จะแคบกว่าซึ่งตาเรามันมองไม่เห็นจริงหรอกผมก็ไม่มีเครื่องวัดหรอกแต่แบบลองดูดีๆอ่ะมันจะมีความกว้างที่ต่างกันนะที่ความกว้างที่ต่างกันอ่ะสามารถทำให้มันเนี่ยวิ่งได้สมมติลูกปืนตัวเนี้ยมันมีความกว้างอย่างเงี้ยป่ะมันก็จะวิ่งได้เร็วกว่าตัวนี้มันก็จะวิ่งได้ช้ากว่าสมมติรอบนึงของมันเนี่ยลูกปืนก็จะหมุนได้ช้ากว่าเพราะว่าลูกปืนมันใหญ่กว่าไงนี่ก็คือข้อดีของ ABEC ที่มีค่าที่เยอะขึ้นนะ11เนี่ยก็จะวิ่งไวกว่าสมมติผมวิ่งอย่างเงี้ยมันก็จะวิ่งเห็นป่ะวิ่งได้ถี่เลย ในกล้องไม่รู้เห็นป่ะเนี่ยวิ่งได้ถี่เลยเห็นป่ะนี่ปล่อยดูแล้วเห็นป่ะนานมาก นานมาก หยุดแล้วให้ดู9ให้ดู9อันนี้9นะ อ่ะ <laughs> แค่นี้ เนี่ยดูดิ เห็นปะแล้วดูนี่7นะทุกคนดู7นะ เนี่ยหยุดละเห็นปะ อันนี้นิ้วโดนนิ้วโดน เนี่ยหยุดละแป๊บเดียวเอง เนี่ย นั่นนิ้วไม่ทันได้ออกเลยอันนี้คือ11นะทุกคนครับ11เดี๋ยวคนจะงงเดี๋ยวผมจะบอกคือ11นี่11ดูความแรงของมันมันเร็วมากเร็วกว่าปกติเยอะเลยแล้วมันก็อยู่ได้นานด้วยนี่ทุกคนผมแค่นิ้วเดียวประมาณปัดธรรมดาไงดูดิเร็วกว่าปกติเอ้ยไม่ใช่เร็วกว่าปกติอยู่ได้นานกว่าปกติ ซึ่งข้อดีข้อเสียเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับทุกคนข้อดีของ ABEC 7เนี่ยข้อดีของมันนะสามารถเก็บกักฝุ่นได้เยอะกว่างงไหมแล้วก็ข้อ B ข้อเสียของ ABEC 9ก็สามารถเก็บกักฝุ่นได้ปานกลางแล้วก็อันที่11เนี่ยก็เก็บกักฝุ่นได้น้อยงงไหมทุกคนการเก็บกากฝุ่นเนี่ยถ้าสมมุตินะทุกคนครับความกว้างของตัวเนี้ยถ้ายิ่งกว้างมากเท่าไหร่เนี่ยพอเวลาเราเล่นใช่ไหมทุกคนครับฝุ่นมันก็จะเข้าไปเกาะใช่ไหมเกาะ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 ตามจุดต่างๆเนี่ยเกาะไปเรื่อยๆมันก็ปิดได้แหละแต่มันก็ปิดได้ไม่หมดหรอกไอตัวยางตัวนี้มันปิดได้ไม่หมดพอมันเกาะไปเรื่อยๆใช่ไหมทุกคนครับมันก็จะเข้าไปอยู่ในซอกตามหลืบตามซอกเงี้ยมันทำให้ตัวลูกปืนของมันอะไม่หมุนแล้วยิ่งการเก็บกากฝุ่นได้เยอะก็สามารถให้มันเนี่ยเข้ามาได้เยอะเหมือนกันแล้วก็เราไม่ต้องล้างบ่อยแต่ถ้าเกิดสมมติมันเก็บกากฝุ่นได้น้อยอย่างตัว11เนี่ยมันเล็กมันเร็วมันอยู่ได้นานก็จริงแต่ถามว่าพอเราเก็บกากฝุ่นได้น้อยแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฝุ่นมันเข้าไปเกาะแล้วมันก็ไม่มีที่อยู่ของฝุ่นเข้าไปเพิ่มแล้วก็ไปอัดแน่นกันอยู่ในนั้นอ่ะมันไม่สามารถทำให้มันวิ่งได้นี่แหละก็คือข้อดีข้อเสียของมันที่มีความแตกต่างกันนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาใส่ในล้อให้ดูแล้วกันนี่ก็คือล้อธรรมดาทุกคนครับนี่ก็คือล้อที่ใส่11นะอันนี้ก็เป็นใส่9ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมเอางานนึงให้ดู เวอร์ล่วงหมด อันนี้คือใส่7นะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะปั่นให้ดูนะนี่คือ7นะทุกคนครับ7นะ นี่ ก็จะวิ่งปกติเลยเห็นไหม นี่ล้อที่เป็น7ก็จะวิ่งปกติเลย นี่ มีไฟด้วยทุกคนเป็นไงนี่คือล้อ7นะทุกคนครับส่วนอันนี้เอาเป็น9ก่อนแล้วกัน9ต่อ ก็จะนิ่งๆหน่อยก็จะดูแบบเสียงแบบนิ่มๆหน่อยเพราะว่าตัวนี้เรายังไม่เคยออกไปเล่นข้างนอกนะ นี่ก็จะเป็น9ทุกคนครับ ส่วน11นี่ดู โอ้โหหมุนติ้วเลย แรงแรงอยู่ทุกคนครับ นี่พอเวลามาใส่ล้อมันก็จะวิ่งติ้วๆเลยนะทุกคนนี่ภายในล้อของมันเนี่ยมันก็จะมีกลมๆลูกกลวงๆนี้ก็คือล้อของมันนะลูกกลวงๆเนี่ยอันนี้คือล้อที่แบบติดไฟนะทุกคนจะไม่เหมือนกันล้อติดไฟก็จะมีนี่แถบแม่เหล็ก1อันตามด้วยลูกปืนอีก2ตัวนี่ลูกปืน2ตัวอย่างนี้ สมมติพอเวลาเราใส่ลูกปืนไปตัวหนึ่งสมมติเราใส่ลูกปืนไปตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็บีบเข้าไปปึ๊บเข้าไปแล้วก็ใส่แถบแม่เหล็กเข้าไปอันนึงพอเวลาล้อติดไฟเนี่ยแถบแม่เหล็กมันก็จะวิ่งใช่ไหมพอมันวิ่งเสร็จปั๊บล้อที่มันมีไฟเนี่ยที่เขาบอกว่าไม่ต้องใส่แบตเนี่ยเห็นปะไม่ต้องใส่แบตเลยพอเวลามันวิ่งใช่ปะแถบแม่เหล็กมันก็จะดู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 ทำให้เกิดพลังงานพอพลังงานมันเกิดปุ๊บก็ติดไฟเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะดูป่ะ นี่แถบแม่เหล็กติดไฟเลยเห็นปะแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่อันเนี้ยเราไม่ใส่ตัวเนี้ยที่เป็นแม่เหล็กนะอันเนี้ยไม่ติดไฟแน่นอนนี่ไม่ติดไฟเห็นป่ะ เนี่ยคือล้อที่มันเป็นไฟนะทุกคนการทำงานก็จะเป็นแบบนี้นี่ก็จะใส่ไป2ตัวอย่างเงี้ย นี่เห็นป่ะพอเราวิ่งปุ๊บก็เห็นป่ะมีก็ติดไฟแล้วพอเวลาแม่เหล็กมันวิ่งอ่ะมันวิ่งเข้าไปปุ๊บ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 ถามว่ามันฝืดกว่ามันฝืดกว่าของไม่มีไฟนะไม่มีไฟผมว่าเร็วกว่าตัวนี้แต่มีไฟก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคนข้อเสียของมันก็คือการแตกของแม่เหล็กนั่นแหละทุกคนครับ นี่ก็คือข้อดีข้อเสียสำหรับ ABEC นะทุกคน ค่ายิ่งเยอะการกักเก็บฝุ่นก็ยิ่งน้อย การกักเก็บฝุ่นยิ่งน้อยเนี่ย การทำงานก็คือเราเนี่ยพอเราใช้เสร็จปั๊บเราก็ต้องเอามาล้างบ่อยๆ แต่ค่ายิ่งเยอะเนี่ยมันก็จะสามารถวิ่งได้นานกว่าปกตินะทุกคน ABEC อีกแบบหนึ่งก็คือรูปแบบของที่มันเป็นเซรามิกไอตัวนี้ดีมากทุกคนครับเซรามิกคือเจ๋งเจ๋งมากเลย แต่ผมไม่รู้ว่าการล้างการอะไรพวกเนี้ยมันต้องเป็นแบบไหนเพราะผมไม่เคยมีไงผมมีแค่ ABEC 11 กับ 9 แล้วก็ 7 นะทุกคน 7 นี่เคยใช้แบบประจำเลย ถ้าเกิดเอาง่ายๆอ่ะคนที่อยากจะแบบขี้เกียจล้างอ่ะล้างบ่อยๆอ่ะนานๆล้างทีแล้วกันอ่ะแนะนำ7เถอะ7อ่ะง่ายสุดนานๆล้างทีง่ายสุด แต่ถ้าเกิดคนที่อยากได้สมรรถนะแบบเฟี้ยวๆเลย แต่ผมไม่เคยลองเล่นนะทุกคนเดาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา ABEC ทดลองกันดูว่า ABEC 9 ABEC 11 อันไหนมันจะไปได้ไกลกว่ากันเดี๋ยวทุกคนเนี่ยถ้าเกิดใครอยากดูกดติดไลค์กดถ้าเกิดใครอยากดูเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันกับช่อง Jiranon ด้วยนะครับผมพูดกันไปเรื่อยเปื่อยแล้วคลิปนี้ก็ผมก็ทดสอบให้ทุกคนดูแล้วนะว่า ABEC เนี่ยมันแตกต่างกันมากสำหรับตัว 11 ก็นี่จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือของ 9 นะ อันนี้ก็คือปัดๆให้ทุกคนดูเฉยๆว่ามันก็มีความแตกต่างกัน 2 อันนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่ 7 นะทุกคนครับ นี่ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าทุกคนครับถ้าเวลาเราใช้ไปเยอะๆแล้วเนี่ยลูกปืนอ่ะมันจะมีความลื่นขึ้นอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆทุกคนเนี่ยมันจะมีความลื่นขึ้นอ่ะมันจะลื่นไปเรื่อยๆอ่ะจนแบบถึงพีคสุดๆแล้วมันก็จะดับลงมาถ้าลูกปืนเนี่ยพอเวลามันโดนพวกฝุ่นพวกอะไรนะแบบเศษดินเศษทรายมันเข้าไปแทรกในรูอย่างเงี้ยมันทำให้ลูกปืนเนี่ยมันแบบสึกหล่อนหลอได้สึกหลอได้เราก็จะแบบแกะออกมาล้างสักหน่อยแล้วกันแบบว่าล้างพวกน้ำมันอ่ะล้างแบบเอาไปแช่ใช่ไหมทุกคนแล้วก็เขย่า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 เสร็จปั๊บแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ตากเอาไว้อย่างเงี้ยเพราะว่าลูกปืนมันก็ต้องมีอะอะไรที่แบบเป็นน้ำมันอ่ะกันไว้อยู่ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันทุกคนผมนี่ก็ยังไม่เคยลองเล่นนะคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดูแล้วกันว่าความแตกต่างดูดิความแตกต่างความเร็วเนี่ย มันแตกต่างกันขนาดไหนนะทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับช่อง Jiranon ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยเอาลองไปเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันไว้รอดูกันคลิปหน้าคลิปเนี้ยไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม